เปิดคำทำนายดวงบ้านเมืองนะคะ ผู้นำจะไม่ได้กลับมา แต่ถามว่าเขาพยายามที่จะกลับมาไหม เขาพยายามที่จะกลับมาทุกวิถีทาง แต่ด้วย กรรม ย่อมเกิดจากการกระทำนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างส่งผลทำให้เขาไม่ได้กลับมาค่ะ แล้วก็ฐานดวงของเขาเนี่ยตก พลัดถิ่นนะคะ ตรงนี้ต้องระวังด้วย แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ เดือนสิงหาคม เราได้มีการทำนายไทยทักไว้ แล้วเราก็ไม่กล้าบอกใคร เราก็เลยได้แต่บอกเพื่อนนะคะ แล้วก็น้องสาว ลองไปชมคลิปนะคะ แล้วก็ข้อความที่เราแคปเจอร์มาจาก ไลน์นะคะ ที่เราคุยกับเพื่อนแล้วก็น้องสาว ลองไปชมกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เรามีเรื่องที่จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย หลังจากที่มีข้อความมีการสื่อสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เรา ได้รับรู้ เกี่ยวกับเรื่องการทำนายทายทักของ ปีที่แล้วเราเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ในความรู้สึกเราตอนนั้นนะคะ ปีที่แล้วตั้งแต่เดือนสิงหามา ทุกอย่างมันแรงมาก แล้วก็ เป็นสัญญาณ ที่ตอนแรกเราไม่กล้าที่จะบอกใคร เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยได้แต่พยายามนะคะ ที่จะ บอกผ่านไปทางข้อความเนาะ แล้วก็ พยายามบอกไปใน YouTube เพื่อจะเตือนสติ แล้วก็ให้คนนะคะ รับรู้ เรื่องราวที่กำลังจะเกิดในอนาคต ลอง ค่อยๆอ่านข้อความที่เราพยายามเตือนไว้ใน YouTube เนาะ มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วถามว่าแล้วต่อไปจะเป็นอย่างไร ในเดือนกรกฎาคมนะคะ การเมืองมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น หลายท่านก็เห็นแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันเกิดจากผลประโยชน์ทั้งนั้น แต่ขอให้ทุกท่านนะคะ เชื่อเถอะว่า ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ ปีนี้มันจะเป็นปีแห่งการกวาดล้างนะคะ ธุรกิจสีเทา คนสีเทา ผู้นำ แล้วก็นักธุรกิจ นักการเมืองสีเทา ถามว่า ผู้นำคนใหม่จะเป็นใคร เป็นผู้ชายค่ะ เป็นคนที่ถูกเลือก ถูกคัดเลือก ให้มาดำรงตำแหน่งนี้ บุคคลคนนี้นะคะ จะมาเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากนำพาประเทศนะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ให้กลับมาพลิกฟื้นนะคะ ถามว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหม ก็จะเป็นในส่วนของผู้นำนะคะ แล้วก็ในส่วนของทีมผู้นำที่พยายามทุกวิถีทางนะคะ ที่จะกลับมา แต่ไม่ได้กลับมาหรอกค่ะ เพราะว่าเดือนกรกฎาคมขึ้นแค่ว่าระส่ำระสาย แต่เดือนสิงหาคมค่ะ จะเป็นการชี้ชะตา เขาจะไม่ได้กลับมา และเดือนสิงหานอกจากเราจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ที่ปีนี้เนี่ยน้ำขอเตือนว่าน้ำค่อนข้างจะเยอะ น้องๆปีห้าสี่ ถ้าเราผันน้ำไว ผันน้ำเร็ว มันก็จะไม่กระทบกรุงเทพมากนักนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่เตรียมการ ก็มีผลค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ขอให้ทุกท่านนะคะ อดทนนะคะ จนถึงสิ้นปี แล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ ผู้นำคนใหม่จะมาประมาณต้นปีหน้านะคะ แล้วก็มันจะมีสัญญาณที่ดี มันจะเป็นเรื่องที่ดี ทำให้คนมีกำลังใจ แต่ในส่วนของเรื่องเศรษฐกิจนะคะ มันจะค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าในส่วนของความรู้สึกของคนนะคะ แล้วก็ความหวังมันจะเกิดขึ้นกับปีหน้า และสุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่จะขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้ผ่านมาฟังถึงตรงนี้ ขอให้ท่านน้อมจิตระลึกถึงพระสยามเทวาธิราช บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาประเทศไทย และขอให้ท่านนะคะ ระลึกถึงบารมีบูรพกษัตริย์ในอดีต และดวงจิตของบรรพบุรุษที่ยังคงหวงแหน ลูกหลานคนไทย ขอให้ท่านทั้งหลายนะคะ น้อมจิตอุทิศบุญกุศลทั้งหลาย ที่ท่านได้ทำไว้ อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาประเทศไทย และอุทิศบุญให้ถึงแด่เหล่าบรรพบุรุษของประเทศไทย ให้ท่านทั้งหลายมีพลานุภาพ มาปกปักรักษาบ้านเมือง ให้อยู่รอดปลอดภัยจากหมู่มารคนคิดร้ายกับประเทศไทย ขอให้ขุดรากถอนโคน คนคดโกงบ้านเมือง ให้สูญสิ้นจากแผ่นดินไทย สาธุ สาธุ สาธุ